สวัสดีครับเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ห่างหายกันไปนานครับวันนี้ ครับมามีโอกาสก็เลยมา ตกที่บ่อเดิมนะครับบ่อโจ๊กบางไทรนะครับ สภาพหมายในวันนี้นะครับ มีปลาขึ้นอยู่ไกลๆนะฮะ วันนี้มากับน้าเอกนะครับ น้าเอกชัยโซมินนะฮะ หนุ่มรูปร่างหน้าตาดีนะครับคนดีแห่งบางไทรนะครับ นะผู้แนะนำหมายนี้ให้กับผมนะฮะก็เลยมามาด้วยกัน นะครับเดี๋ยวเรามาทำเหยื่อทำอุปกรณ์กันเลยนะครับ วันนี้จะตกเป็น ตกหน้าดินนะครับ ก็ทำ อุปกรณ์กันนิดนึงนะครับ อ่ามัจฉารันจวนก่อนอ๋อเจอแล้วครับ นะฮะ ก็จะฉีดนะครับ ฉีดพรมไว้หน่อยนะครับแต่พอนั้นก็จะใส่กระติกอบไว้นะครับ วันนี้เป็นขนมปัง ไม่มีขอบนะครับของฟาร์มเฮาส์นะฮะ ก็จะตัดแบ่งเป็นเก้า ชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานไหมครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปบ้างนะครับเพราะว่านะครับสภาพหมายตอนนี้นะฮะน้ำท่วมไปนะครับ แม่น้ำก็น้ำขึ้นมากเลยนะครับ บ่อก็ปลาก็ไม่ค่อยกินนะฮะน้ำก็ขึ้นน้ำท่วมนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิป นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อน นะฮะอย่าเพิ่งลืมกันนะครับ นะเดี๋ยวดูเหยื่อแรกนะฮะวันนี้ อันนี้ใช้ตะกร้อเล็กก่อนนะครับ ว่าจะตกเป็นตะโกกเล็กๆครับที่ตรงนี้ฮะ พอได้คลายเหงา นะครับ ส่วนอันนี้เราก็อบไปในนะใน ในกระติกเนี่ยครับ เหยื่อในวันนี้นะครับก็เหยื่อสูตรหน้าดินของผมนะครับ นะมีเสียงตอบรับมาดีมากนะครับบางคนนะฮะบางท่านที่นำไปทำกันแล้วก็ได้ผลดีนะครับ นะฮะ ปั้นหุ้มตะกร้อครับ ลูกแรกอาจจะเป็นลูกใหญ่ๆสักหน่อยนะครับนะเป็นเป็นการอ่อยไปในตัวนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปโยนเหยื่อตีเหยื่อกันเลยนะครับ เหยื่อแรกนะครับไม้แรก น้ำไม่ไหลนะครับน้ำนิ่งเพราะฉะนั้นปั้นหลวมๆก็ได้นะครับ ไปแล้วครับไม้แรกนะฮะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ จะได้ตัวไหมฮะวันนี้ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะตกทุ่นลอยกันไว้สักสองคันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการประกอบ นะทุ่นลอยนะครับ นะมีหลายคนที่ขอกันมานะครับ การประกอบทุ่นลอยนะฮะเราก็จะต้องใช้ line stopper นะครับ line stopper ก็มี มีทั้งที่เป็นนะลูกบอล นะฮะเป็นลูกบอลเป็นลูกรักบี้นะฮะ หรือรีกลมๆนะฮะกับ ที่เป็นแท่งๆนะครับ นะเราก็เลือกใช้ให้มีความเหมาะสมนะครับวันนี้จะลอง นะวันนี้จะเลือกใช้ที่ เป็นลูกบอลหรือลูกรักบี้นะครับลูกกลม นะครับอย่างแรกก็คือร้อย ร้อย line stopper เข้าไปในสายก่อนนะครับ นะร้อยเข้าไปแล้วนะครับ ร้อยเข้าไปแล้วก็อันดับที่สองนะครับก็จะใช้ ตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งก็จะเป็นตัวที่ใช้ล็อกทุ่นนะครับไม่ให้ทุ่น เลื่อนไปไกลหรือไม่ให้ทุ่น ลอยไปลอยมานะครับ ถ้าตะกั่วโอ่งที่นะบางทีมัน ตรงปากช่องเนี่ยมันแคบนะครับก็ใช้คัตเตอร์นะครับ บากให้มัน มนหรือให้มันกลมให้มันกว้างออกมาหน่อยก็ได้นะครับ ตะกั่วโอ่งก็มีหลายขนาดนะครับมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่นะครับ เล็กก็มีนะฮะ ใหญ่ก็มีก็เลือกใช้นะครับแต่ใหญ่ก็ นะก็จะจมน้ำได้ดี นะลงสู่พื้นได้รวดเร็วนะครับ นะขนาด นะขนาดอันนี้จะมีเขียนไว้นะครับมีปั๊มไว้ที่ ที่ข้าง ที่ข้างข้างลูกนะครับว่าสี่สิบห้า มีความหมายว่าสี่สิบห้าลูกโลนะฮะ ก็เป็นขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะฮะ ร้อยตะกั่วโอ่งเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นลูกปัดนะครับ ลูกปัดวันนี้ใช้ลูกปัดเม็ดใหญ่นะครับ สีไหนดีนะปลาชอบเอาสีนี้ก็แล้วกัน นะครับ ลูกปัดก็จะมีหน้าที่ทำเป็นตัวล็อกทุ่นนะฮะ นะฮะให้ติดอยู่กับ line stopper ก็จะล็อกทุ่นไว้นะไม่ให้ไหลลง เลยตามที่กำหนดนะครับ นะเสร็จแล้วก็จะมาร้อยทุ่นนะครับ ทุ่นก็ทุ่นขนาดกลางก็ได้นะครับหรือจะขนาดเล็กนะฮะ ต้องคำนวณถึงลักษณะของ น้ำหนักของเหยื่อของเรานะครับ นะฮะ นะก็นะครับมีนะฮะ มี line stopper นะครับมีตะกั่วโอ่งนะฮะแล้วก็มีลูกปัดนะครับแล้วก็ทุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ลูกปัดอีกลูกหนึ่งนะครับ ร้อยลูกปัดอีกเม็ดหนึ่ง นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะผูกกับ กิ๊บลูกหมุนนะฮะ ลูกหมุนกิ๊บนะครับ เงินอะไรก็ได้นะครับตามที่เพื่อนนักตกปลาถนัดนะครับ สักห้าหกรอบนะฮะ นะครับทบทวนใหม่นะครับ นะฮะ การประกอบสายหน้านะครับชุด ทุ่นลอยนะฮะก็จะใส่ line stopper เข้าไปนะครับ line stopper เสร็จแล้วก็ จะเป็นตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งก็จะเป็นตัวที่ล็อกทุ่นไม่ให้รุ่นทุ่นเนี่ยลอยไปไกลหรือลอยไปลอยมานะฮะ นะฮะ จะได้ไม่ไปเกเรเขานะครับต่อไปนั้นก็จากนั้นไปก็เป็นนะฮะ เป็นลูกปัดนะครับ หนึ่งเม็ดนะฮะ แล้วก็มาทุ่นลอยนะครับ ต่อไปก็ลูกปัดอีกลูกหนึ่งแล้วก็เป็นลูกหมุนกิ๊บนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ปั้นเหยื่อนะครับพอลืมไปนะครับระยะระหว่างนะฮะความลึกนะฮะ line stopper ก็ การตกสวายก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่น้ำลึกมากนะครับก็จะ ตั้ง line stopper นะฮะอยู่ที่ประมาณสองเมตรครับ ก็ลูดไปนะ นะครับลูดไปสักสองเมตรนะครับ สำหรับ ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ด อันนี้ก็ใช้ตักเป็นตะกร้อนะฮะ ตะกร้อผมทำเองฮะตะกร้อรีเวทนะฮะ มีวิธีการทำอยู่ในช่องนะครับไปค้นดูได้นะครับแล้วก็อันนี้ใช้ ตัวเบ็ดประมาณสักเบอร์สิบสี่ สิบสาม สิบสี่นะครับ นะกำลังดีนะฮะ กับปลาสวายนะครับเพราะว่าสวายมีปลาเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ นะครับ เราก็จะเกี่ยวเม็ดโฟมหน่อย เป็นตัวพยุงไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทำ ตัดขนมปังก่อน นะครับ ว้าว ขนมปังวันนี้ใช้เป็นขนมปังไร้ขอบนะครับของฟาร์มเฮาส์ นะครับก็จะตัด นะฮะ ก่อนจะตัดเดี๋ยวเราฉีด ด้วยมัจฉารัญจวนสักนิดนึงนะครับ นะเพิ่มความหอมให้เขาหน่อย นะ นะฮะตกสวายเราก็จะตัดแบ่งเป็น หกชิ้นนะครับ สองนะครับ แต่ถ้าตกหน้าดินผมจะแบ่งเป็น เก้าชิ้นนะฮะ นะครับไม่รู้ว่าวันนี้ จะสนใจเหยื่อเราบ้างไหมนะครับ นะหุ้ม ผมหุ้มธรรมดาธรรมดานะครับ หุ้มแล้วก็บีบ นะบีบให้แน่นสักนิดนึงเพราะว่า นะที่เราโยนเหยื่อไปตีเหยื่อไปนะฮะอาจจะมีคลื่นหรือมีลมนะฮะทำให้ทุ่นมัน ทุ่นมันยังไงฮะมันขยอกไปขยอกมาเขย่านะฮะทำให้เหยื่อของเรามัน มันก็จะร่วงไปได้ง่ายนะครับ ครับเดี๋ยวเราปั้นเหยื่อนะครับ เหยื่อวันนี้ก็สูตรเดิมนะครับ สูตรจารย์หมายนะฮะ เป็นเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับ นะครับเดี๋ยวดูผลงานกันนะครับ จะกินไหมครับวันนี้ ช่วงนี้เงียบๆครับปลาไม่ค่อยกินนะฮะน้ำเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนน้ำขึ้นบ้างนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะที่ให้กำลังใจกันนะฮะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะครับคอมเมนต์กันมาขอบคุณมากนะฮะ อ่านแล้วมีความสุขนะฮะ นะฮะส่วนอันนี้นะฮะสายชิ่งนะฮะอันนี้ยาวสักประมาณยี่สิบเซนหรือสิบห้าเซนนะครับ ถ้ามันยาวไปนะฮะก็จะแปะ แปะตัวขนมปังเราไว้ที่ข้างเหยื่อนะครับเวลาเราตีเหยื่อนะฮะ ก็จะไม่ไม่ไปพันกับสายนะครับถ้ายาวเดี๋ยวก็จะไปพันกับสายเพราะฉะนั้นก็ เอาแปะไว้ข้างเหยื่อนะฮะ ลักษณะนี้ครับ นะฮะเดี๋ยวไปตีเหยื่อกันนะครับ
ถวาย โตโตวันก่อนเขาให้ดูโบแล้วนะ ไหลเปลี่ยน นี่เป็นไปได้เลย แต่เยอะจะดี คือรู้จักอันนี้ไหมสวิง
สวิง
ที่วันก่อน ว้าวอุ้ยตัวใหญ่
นะ
ตัวโตเนี่ย
มาแล้วครับ ตัวแรกไม้แรกไซส์เกือบโลมั้งฮะ
โลอาจารย์
ตีพูดว่าใหญ่ก่อน โอ้ย อือหือ ตัวดีครับตัวใช้ได้ ตัวแรกเลยครับ พอพี่ดมมาแล้วได้เลย แจ๋วเลยครับพี่ดม นะครับสรุปว่าได้ตัวเดียวนะครับวันนี้นะฮะ ตกทุ่นปลาก็ไม่กินเลยครับเงียบมากวันนี้ปลาไม่ขึ้นเลย สังเกตดูน้ำออกดำๆนะครับเหมือนนะเหมือนว่าน้ำเสีย คงจะต้องกลับกันแล้วนะครับ ก็สรุปว่าได้ปลาตะโกกตัวเดียวประมาณแปดขีดนะครับ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับติดตามดูกันมาตลอดนะครับ ช่วงนี้นะครับผลงานก็มีไม่ประทับใจนะฮะ น้ำท่วมไปไหนก็ไม่ค่อยได้นะครับ นะครับก็คงจะต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ